เอ็น วาย Factory.
ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมทีจากช่องสมทีนนะครับผมและเราก็อยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำการหาเงินในเกมนี้นะครับผมหรือที่เราเรียกว่าทองนะในเกมนี้นะครับผมว่าหาจากที่ไหนได้บ้างเนาะสำหรับสายฟรีนะครับผม ซึ่งทองในเกมนี้สำคัญมากเลยนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะการใช้ในการอัพตัวละครนะครับผม อัพตัวละครต่างๆ หรือจะเป็นการ อัพหอวิญญาณต่างๆนะครับผมเราก็ต้องใช้เงินนะครับผมซึ่งหมดเร็วมากเลยนะครับในแต่ละวันเนาะและก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะครับผมใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมฝากกดด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมทุกคน เราไปเริ่มกันที่อันดับแรกเลยนะครับผม เข้ามาที่หน่วยนะครับผมแล้วมาที่ รางวัลหน่วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการสุ่มโฮเงียวคุนะครับสุ่มตาโฮเงียวคุนั่นเอง ซึ่งถ้าใครที่สุ่มได้ตาเยอะๆนะครับผมยิ่งจะได้ของรางวัลที่ดีขึ้นนะครับผมซึ่งวันนี้ผมสุ่มไปหมดแล้วนะครับก็ตามที่เห็นนะครับผมว่าได้ตังค์เท่าไหร่นะครับผม ได้ชิปเศษต่างๆเนาะเอาไว้แลกของนะครับผม สายฟรีสุ่มได้ทุกวันนะครับผมมาที่อย่างที่สองนะครับผมศูนย์กิจกรรมนะครับผม อันนี้จะเป็นแพ็ครายวันให้เรารับได้ทุกวันนะครับผมซึ่งใครที่เติมตังค์ก็จะได้ โกตามนี้นะครับแล้วก็จะได้เศษต่างๆเนาะได้ของรางวัลต่างๆก็จะมีเงินผสมไปด้วยนะครับอันนี้สายเติมก็จะได้นะครับผมสายฟรีก็ได้แค่แพ็ครายวันนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมสุดมันนะครับผม อันนี้จะเป็นการท้าทาย arena ให้ครบรอบนะครับ ก็จะได้รับเงินตามจำนวนนี้ไปเลยรับชิ้นส่วนต่างๆด้วยนะครับเอาไว้แลกของนะเศษกิตยศเอาไว้แลกของ แล้วก็จะมีเซเลเทฝึกฝนนะครับผมลงเซเลเทให้ได้สมบัติสีม่วงขึ้นไปนะครับผมก็จะมีนับถอยหลังวันด้วยนะครับนี่จะเป็นหน่วย Active นะครับผมซึ่งได้จากการที่เราไปสุ่มตาฮงเยโคุมานะครับทุกคนครับ ก็ reset ทุกวันนะครับผม reset ทุกกี่วันผมก็ไม่มั่นใจนะไม่ใช่ทุกวันสิน่าจะทุกอาทิตย์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่ชัวร์ ผมไม่ได้ดูเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะได้ทองไปนะครับ ในส่วนกิจกรรมก็หมดเท่านี้นะครับก็มาที่กิจกรรมสัปดาห์นะครับผมกิจกรรมสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็เป็นกิจกรรมหน้าร้อนนะครับผม มาที่ศึกใหญ่หน้าร้อนนะครับแล้วก็จะมี quest ให้เราทำตามต่อแต่ละวันนะครับผม ซึ่งในหนึ่งวันเราก็จะได้ สี่ quest นะครับผมก็จะได้ตังค์ อย่างละหมื่นนะ ซึ่งจะได้ สี่หมื่น ต่อวันแล้วก็สี่เศษไอศครีมเอามาสุ่มของนะครับผมในกิจกรรมนี้ซึ่งวันนี้ผมก็ปลดล็อกรันนะครับผมรันงิคุเนาะมาซึโมโตะรันงิคุ เรียบร้อยแล้วครับตัวละคร ยู อาร์ ตัวใหม่ของเรา และก็จะมีท้าทายนะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นท้าทายเซเลเทนะครับผมวันไหนมันจะ reset ทุกๆสองวันเนาะ ท้าทายเซเลเทวันนี้ผมท้าทายไปเสร็จแล้วนะครับผมก็เลยไม่มีอะไรให้ดูนะครับแต่ว่าในเซเลเทนั้นจะได้ทองเยอะมาก แนะนำ ให้ซื้อกล่องตรงนี้นะมันจะเป็นกล่องนะครับผมท้าทายด่านสุดท้ายเสร็จจะเป็นกล่องซื้อไปสองครั้งก็พอนะครับผมใช้หยกซื้อเนาะแล้วก็จะมีตัวแทนยมทูตนะครับผมสำหรับทุกวันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมสุ่มมาแล้วห้ารอบนะก็คือ มันจะอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับผม จะมี เอ็กซ์ พี อัพขึ้นเรื่อยๆก็ดูตรงนี้ได้นะครับถ้าเวลที่หกก็จะบวกทองไปเยอะกว่าเดิมนะครับผม arena นะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็กดมาที่ arena เนาะแล้วก็มาดูที่รางวัลนะครับผม ซึ่งเราท้าทาย arena ครบแต่ละรอบนะครับผมเราก็จะได้รับของรางวัลตามรอบไปนะครับผม ซึ่งทุกวันผมจะ ท้าทายให้ครบสิบรอบเพื่อเอาชิปเศษสีแดงนะครับผมซึ่งใครที่มีหยกน้อยก็ ไม่แนะนำให้ใช้หยกซื้อก็แล้วกันนะครับผมแนะนำให้ดองหยกเนาะสำหรับสายฟรีนะครับผม ก็ไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากทำตามก็ทำได้นะครับผม แล้วก็จะมีการได้รับจาก quest รายวันนะครับผม ซึ่งตรงส่วนนี้เราก็ทำ quest ให้เสร็จนะครับผมแล้วก็ก็จะได้รับตามจำนวนนี้เนาะจะได้หนึ่งแสนนะครับผมแล้วก็จะได้รับจากค่า Active รายวันด้วยนะครับ Active สัปดาห์สินะครับผม จะได้จาก quest หลักด้วยเนาะ แล้วก็จะได้จากการที่เราไป บอท dungeon นะครับผมหนึ่งวันนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเหลือข้าวปั้นไว้นะครับผมให้เต็มนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะได้มาบอท ผจญภัยรวดเร็วได้นะครับอย่างเช่นบอทแบบนี้นะครับผม ก็จะได้โกมานะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการหาเงินในแต่ละวันนะครับผมว่าผมทำยังไงบ้างสำหรับของผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ